เอง
หืม
ทำอะไรนะไหนมาดิทำอะไร
<laughs>
<laughs> ทำอะไร
ตัดเล็บ
ตัดเล็บไหนขอดูหน่อย <laughs> เชี่ยขนาดมึงตัดเล็บตัวเองเลือดขนาดนี้เล็บหายหมดเลย
เดี๋ยวก็ตัด
ฮะ
เดี๋ยวก็ตัดเนี่ยกูตกใจเอ้าเล็บหมดเล็บหายหมดเลย
เลือดด้วย อุ้ยเอ้ยมึงตัดอะไรเฮียถ้ามึงเป็นช่างกูจะเข้าร้านมึงได้ไหมเนี่ย
นะ
อุ้ยเฮีย
มาแบบ
นะ
เล็บหายหมดเลย
ตัดเลย เฮียตัดเล็บหายด้วย เอ้ย มึง
เล็บหายหมด กูตกใจเล็บหาย
ฮะ จริงดิ ไหนดูดิ
เล็บหายหมดเลย
นิ้วโป้ง อีกข้างอ่ะ
ข้าว
อุ้ย
ไม่ไหน
อีมึงทำไปได้ไงอ่ะ มึง
มันมันไหม
ฮะ
มันกดกดเข้าไปกึบเดียวมันหายหมดเลยเหี้ย ทีเดียวเองอ่ะ
เออ
เออกึบหนึ่งเนี่ยกึบอย่างเงี้ยเอ้า
เออ
ยกมีดตัดเล็บขึ้นเอ้า คือเบิร์ดเลยวะ
มันไม่